สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับข่าวสั้นของสโมสร liverpool ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ครับแอนดี้ฮันเตอร์จากดีการเดียนระบุว่าปัญหาแบ็คขวาของสโมสร liverpool ลุกลามใหญ่โตกว่าที่คาดไว้ วิกฤตในตำแหน่งแบ็คขวากำลังทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้โครงสร้างของสโมสร liverpool เริ่มคลอนแคลนอย่างเห็นได้ชัด เพราะสโมสรต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าไม่อาจรั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากการเลือกย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวได้ และผลสะเทือนจากการเสียผู้เล่นระดับนี้หนักหนากว่าที่คนในสโมสรคาดการไว้มากนัก บาดเจ็บซ้ำซ้อน ช่องโหว่ที่รู้อยู่แล้ว แต่ไม่เคยถูกปิด คอนเนอร์แบรดลีย์เจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัญหาที่สโมสรรับรู้มาอย่างยาวนาน ก่อนที่เทรนต์อาร์โนลด์จะโบกมือลาทีมด้วยซ้ำ ความเสี่ยงชัดเจนอยู่ตรงหน้า แต่สุดท้าย liverpool กลับไม่เสริมฟูลแบ็กคนใหม่ เพื่อมารับบทบาทแทนตำแหน่งสำคัญนี้ การทุ่มเงิน 29.5 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนถูกคาดหวังว่าจะช่วยอุดรูรั่วได้บ้าง แต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างนั้นอาร์เนอร์สล็อตไม่มองฟิมปงเป็นแบ็คขวา แถมฟิมปงยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บระยะยาวตามแบรดลีย์ไปอีกคน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่สร้างปัญหาใหม่หนักกว่าเดิม เมื่อไม่มีแบ็คขวาธรรมชาติให้ใช้งานอาร์เนอร์สล็อตจึงต้องงัดแผนฉุกเฉิน หมุนเวียนผู้เล่นหลายคนไปยืนตำแหน่งที่ไม่ใช่ของตัวเองได้แก่โดมินิกโซบอสไลเคอร์ติสโจน โจโกเมส ผลกระทบเกิดขึ้นเป็นโดมิโนทันที ระดับเกมรุกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถูกลดทอนลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะพื้นที่และความไหลลื่นทางฝั่งขวาหายไปเกือบหมด และที่หนักที่สุดก็คือการดึงโซบอสไลซึ่งเป็นกองกลางที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุดของทีมตอนนี้ ไปยืนริมเส้นฝั่งขวา นั่นทำให้แดนกลางเสียหัวใจสำคัญ และเป็นการนำผู้เล่นที่มีจุดแข็งด้านการสร้างสรรค์เกม มาใช้ในตำแหน่งที่ไม่ถนัดที่สุดอย่างน่าเสียดาย สรุปสั้นๆ liverpool รู้อยู่แล้วว่ามีรูรั่วที่ตำแหน่งแบ็คขวา แต่เลือกไม่ได้อุด และสุดท้ายรูนั้นก็ใหญ่พอที่จะบั่นทอนทั้งเกมรุก เกมรับ และสมดุลของทีมไปพร้อมๆกัน และนี่คือข่าวสั้นของสโมสร liverpool ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอล liverpool ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ 10,000 Subscribe กราบขอบพระคุณมากๆครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ